อุ้มลักขณาน้ำตาคลอย้อนเล่าวันกราบเท้าอดีตสามีจนถึงวันตกจากสวรรค์กลับมาโสดแล้วสำหรับอุ้มลักขณาเธอหย่ากับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยและพาลูกสาวน้องดิสนีย์กลับมาอยู่กรุงเทพกับครอบครัวเธอเอง ล่าสุดสาวอุ้มได้เปิดใจเรื่องราวต่างๆในชีวิตพร้อมพูดถึงอดีตสามีครั้งที่ยังไม่เกิดเรื่องจนทำให้เธอนั้นน้ำตาคลอโดยเผยในรายการ Woody FM Special ดำเนินรายการโดย Woody มีบางช่วงบางตอนเธอเผยว่า สิ่งที่ได้เรียนรู้คืออุ้มเหมือนฝากชีวิตไว้กับเขามัวแต่คิดว่าอุ้มทิ้งทุกอย่างเลยนะ ทิ้งงานในวงการเพื่อมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาทิ้งครอบครัวทิ้งเพื่อนทิ้งสังคมเพื่อเขาคนเดียวจนกระทั่งมีลูก เราตัดการทำงานของตัวเองไปเลยเหมือนตัดโอกาสตัวเองไปด้วยแต่เราแฮปปี้เพราะมีลูกความสุขเราคือลูกเราก็คิดว่าเราฝากฝังชีวิตเราไว้กับคนนี้เหมือนพวกเพ้อฝันในอดีตที่ผ่านมาว่าเป็นคนโลกสวย อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่ดีมีพ่อเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเป็นไอดอลในมุมสามีของครอบครัวเราก็อยากมีมุมนั้นวันหนึ่งได้แต่งงานมีสามีเหมือนเราอยู่บนสวรรค์ฝากแล้วและอุ้มเคยกราบเท้าเขา ในวันพ่อปีที่แล้วก่อนจะมีเรื่องกราบเท้าก็พาลูกๆไปกราบทำให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่างบอกเขาว่าขอบคุณน้ำตาคลอขอบคุณที่เป็นพ่อที่ดีดูแลอุ้มอุ้มยังเคยบอกเขาว่าเราโชคดีเนอะที่เรามีสามีที่ดีมากๆทุกคนยังเคยบอกอุ้มว่าเหมือนผู้หญิงที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่เราได้มีผู้ชายที่ดูแลเราดีมากๆรักเรามากๆเลยทำให้เราไม่คิดระแวงใสอะไรเลยเพราะทุกอย่างดีจริงๆมีเรื่องราวมากมายให้ปรับตัวเยอะ เรียนรู้กันมาเรื่อยๆพยายามปรับกันแต่พอสุดท้ายเจอเรื่องที่ทำให้เราตกมาจากสวรรค์เพราะไม่เคยคิดไม่เคยมีในหัวเลยว่าจะไม่มีผู้ชายคนนี้ในชีวิตณวันนั้นวันที่พาลูกๆไปกราบเท้าบอกเขาแก่ไปด้วยกัน ดูลูกเติบโตไปด้วยกันเพราะคิดว่าเป็นคนสุดท้ายในชีวิตแต่สุดท้ายไม่ใช่เป็นแบบที่เราฝันไว้